เปิดสวิตช์เครื่องสำรองไฟ Cooling Bar และสวิตช์หลังเครื่อง RVA ทิ้งไว้นาน สามสิบ นาทีเพื่อเป็นการวอร์มเครื่อง สอง เข้าโปรแกรม ที ซี ดับเบิลยู สาม จะปรากฏหน้าจอ Analysis Tool สาม นำ Calibrate ใส่ใบพัด และเลือก Run Zero กด Start ใบพัดจะหมุน ห้าถึงสิบ วินาที ให้ค่าในช่อง Zero ค่อนข้างคงที่แล้วกด Close สี่ เลือก Run Select Configuration to Run เลือก My Com เลือก Drive C เลือก Program File ต่อมาเลือก Thermocline for Windows วี ทรี ต่อมา Standard วัน และกด Open ห้า ตั้งชื่อไฟล์ เลือก Drive ที่จะบันทึกข้อมูล และกด Save และกด Run หก รอจนปรากฏข้อความ Please Press Down Power On เจ็ด ชั่งแป้งใส่กระดาษ สาม กรัม ชั่งน้ำใส่แคน ยี่สิบห้า กรัม นำตัวอย่างและน้ำใส่แคนพร้อมทั้งใส่ใบพัด และคนๆให้เข้าเข้ากัน แปด นำแคนที่ใส่ใบพายแล้วสอดเข้าไปในเครื่อง RVA จากนั้นกด Power ลง เพื่อให้เครื่อง RVA ทำงาน เก้า หน้าต่างโปรแกรมจะแสดงกราฟขึ้นมา สาม เส้น ประกอบไปด้วยเส้นสีน้ำเงิน สีแดง สีเขียว ซึ่งเส้นสีน้ำเงินจะแสดงค่าความหนืด เส้นสีแดงจะแสดงสถานะอุณหภูมิ สีเขียว ความเร็วที่ใช้ สิบ เมื่อเสร็จสิ้นการทำงาน ใบพายจะหยุดหมุน และแคนจะถูกเลื่อนขึ้นมา ให้ถอดแคนและใบพัดออก และนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย